แล้วเดี๋ยวผมนะครับจะ spawn เป็นตัวสีดำนะมา100ตัวเฮ้ยคุณผู้ชมมันตกลงมาจากบนฟ้า เฮ้ยไม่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  อุ้ยอุ้ยผมจะตายผมจะตาย เฮ้ยผมต้องรีบหนีก่อนนะ หนี โอเคโอเคจังหวะนี้ผมหนีไปแล้วโอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็อยู่กับ Light Oak Na Channel นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดใน map SCP-3008 กันนะครับโดยที่ผมนะครับจะไม่สร้างบ้านนะครับผมจะมาวิ่งเล่นใน map แบบนี้กันนะแล้วผมก็จะ spawn บอสตัวดำนะครับมา100ตัวนะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่านะในเกมหนึ่งผมจะสามารถตายได้แค่2ครั้งเท่านั้นนะถ้าเกิดครั้งที่ตายผมตายครั้งที่2ก็คือคลิปจะจบทันทีเลยนะโอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง 20,000 sub ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอเคคุณผู้ชม อีก2นาทีจะถึงตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะปรับเวลาก่อนนะปึ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวผมนะครับจะ spawn เป็นตัวสีดำนะมา100ตัว1 0 0 100โอเค enter โอเคแล้วเราก็จะ spawn มาได้100ตัวแบบทีเดียวเลยนะครับ โอเค ผมจะให้มัน spawn ที่เดียวกันหรือเปล่า ผมจะให้มัน spawn ตรงนี้เลยนะครับกด อุ้ยอุ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันตกลงมาจากบนฟ้า อุ้ย อุ้ยถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย100ตัวมันตกลงมาจากบนฟ้าตรงนู้นนะครับ100ตัว แสดงว่าข้างบนอาจจะเป็นจุดเกิดของ SCP ต่างๆก็ได้นะ โอเคจังหวะนี้นะครับก็รอมันแยกย้ายกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาอาหารเพื่อที่มาเอาชีวิตรอดในตอนกลางคืนนะโอเคจังหวะนี้ผมจะเอาน้ำนะเพราะว่ามันดูเหมือนว่ามันน่าจะฮิวเลือดได้ เราเอาเลมอนไปประมาณ2อันเฮ้ย อันนี้ช่วยเพิ่มพลังงานเยอะนะแล้วผมก็จะเอาพิซซ่า โอเค โอเคงั้นผมขอตัวไปหาอาหารก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนกลางคืนเลยครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมอีก2นาทีจะมืดนะแล้วปัญหาตอนนี้ก็คือผมไม่สามารถวิ่งไปไหนได้เลยเพราะว่า ดูดิพนักงานคือมันอยู่ทั่วแมปเลยนะ โอเคแล้วผมจะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะปรับให้มันเป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับว่าตอนนี้ผม มีของอาหารกินเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะไม่แอบนะเดี๋ยวผมจะลงไปแป๊บนึง โอเคจังหวะนี้ ผมจะต้องปรับเวลาก่อนนะเอ้ยแล้วผมต้องปรับ energy ผมด้วยผมจะปรับให้เป็นตอนกลางคืนแล้ว3 2 1อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย โอเคปรับ ตอนนี้คือตอนกลางคืนแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเฮ้ย มันวิ่งมาหาผมคุณผู้ชมมันจะขึ้นได้หรือเปล่าเอ้ยมันขึ้นมาได้เอ้ยขนาดผมอยู่อันนี้ผมอยู่ล็อกเกอร์ชั้น3นะมันยังขึ้นมาได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว น้ำเปล่าหิวเลือดก่อน คือตอนนี้ มันจะฆ่าผม ผมต้องเอาไฟไปด้วยนะ ผมจะพยายามเลาะขอบวงให้มากที่สุดนะเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ผมอยู่ในนี้มันเข้ามาได้หรือเปล่า อุ้ยอู้ขนาดอยู่ในนี้มันยังเข้ามาได้ อะไรกันเนี่ย โอเคคุณผู้ชม ผมต้องหาที่อุ้ยอุ้ยผมโดนตีเจ็บตอนนี้เจ็บมากเจ็บหนักมากผมขอทิ้งหลอดไฟก่อนนะ เอ้ยไม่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  med kit กินก่อนเอ้ยมันผมกินไม่ทันฮิว เอ้ยตอนนี้ผมรีบฮิว โอเคผมน่าจะตายโอเคตาย โอเคผมไม่เป็นไรนะผมยังเหลืออีกชีวิตหนึ่ง คือตอนนี้ของผมหายหมดโอเคแถวนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มี บอสตัวดำนะครับ คือผมวิ่งไปไหนดีผมต้องรีบเก็บอาหารก่อนนะ โอเครีบเก็บก่อนปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะมาเก็บอันนี้นะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่งนะผมก็ยังไม่ได้เห็นพนักงานอีเกียเลยนะ เดี๋ยวผมหามันก่อนนะ เอ้ยเรามันหายไปไหนกันหมดเนี่ย เอ้ยเอ้ยรู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะ เอ้ยเอ้ย มันผมรู้สึกว่าเอ้ย เอ้ยมันกำลังจะอุ้ยผมโดนตี โอ้ยยังเจ็บเลยนี่อันนี้คือที่ผมสร้างไว้ เอ้ยไม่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  อุ้ยอุ้ยผมจะตายผมจะตาย เอ้ยผมต้องรีบหนีก่อนนะ หนี โอเคโอเคจังหวะนี้ผมหนีไปแล้ว แต่ผมนึกว่าผมน่าจะตายในอีกไม่ช้านะ ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค เอ้ยอันนี้คือสถิติสูงสุดเลยนะที่ผมอยู่บนเครื่องบินแล้วมันไม่ตกอ่ะ เอ้ยตอนนี้คือผมอยู่บนฟ้าอยู่นะ แล้วเมื่อไหร่เครื่องมันจะลงจอดสักที อันนี้คือผมอยู่บนเครื่องบินอยู่แป๊บนึง นี่ ตอนนี้ผมก็กำลังบินอยู่นะเครื่องบินมันก็บินไปเรื่อยๆผมจะฮิวตัวเองก่อน โอเคงั้นผมจะอยู่บนนี้ไปถึงเช้า ปึ๊บ โอเค รอบข้างดูเหมือนว่า หรือว่า เอ้ยคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมไปอยู่ไหนแล้ว โอเคงั้นผมจะอยู่ตรงนี้จนถึงเช้าเลยนะ โอเคจังหวะนี้ เฮ้ยแต่พลังงานตอนนี้มันผมเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะโอเคตอนนี้อีก1 นาทีครึ่งนะเดี๋ยวก็จะเช้านะโอเคเดี๋ยวไปรอจนตอนเช้ากันเลยครับคุณผู้ชมเอ้ยผมอยากรู้มากเลยว่าคือมันบังคับเองเหรอ โอเค1 0เช้าแล้ว อ๋อผมขึ้นมาติดอยู่บนขอบแบบนี้เองว่าแล้วว่าทำไมมันโคตรนิ่ง คืออันนี้ผมแค่มองซ้ายมองขวานะเดี๋ยวผมจะลองขยับดูนะว่าผมจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ เอ้ยผมอันนี้คือผมกดเดินแล้วนะผมเดินไม่ได้คือผมติดเลย โอเคเอ้าเอ้ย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 ไม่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 เอ้ยเอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ